ออย ธนาโพสต์เศร้าเป็นภาพขาวดำหลังยุติความสัมพันธ์กับภรรยามาแล้วปีกว่าค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักนะคะที่มีปัญหากันมายาวนานค่ะสำหรับคู่นี้คู่ของออยและสาวเธอระวลี สอมีแววปัญหาเลิกหลังจากที่ไม่เห็นทั้งคู่ถ่ายภาพร่วมเฟรมกัน รวมถึงมีการโพสต์ข้อความเศร้า ซึ่งภายหลังทางด้านออยก็ยอมรับมีปัญหาและถอยออกมาคนละก้าวจนในที่สุดทางด้านของคุณเธออดีตภรรยาออย ก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ ที่ต้องดูแลลูกเพียงคนเดียวหลังปัญหาชีวิตคู่ไม่ราบรื่น แม้พยายามเปลี่ยนแปลงมานาน ล่าสุดหนุ่มออยออกมาโพสต์ภาพโทนขาวดำค่ะ ภาพตัวเองนั้นหันหลังกำลังมองไปที่แม่น้ำพร้อมกับระบุว่าสักวันเราจะลืมทุกอย่างท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ